สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะป้ามาแล้ว วันนี้จะมาทำผัด เส้นเส้นหมี่เล็ก เอาแบบง่ายๆ แบบประหยัดราคาประหยัดนะคะ อ่าเราเตรียมของเตรียมเครื่องมีเส้น เส้นหมี่ไวๆนะคะห่อหนึ่ง แล้วเต้าหู้แผ่นเห็ดหอมแช่น้ำหั่นไอ้หั่นนี่เราหั่น แล้วแต่ใครจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็ผักกวางตุ้ง แล้วเครื่องปรุงทั้งหลายน้ำมันหอยซอสปรุงรสชูรสน้ำตาล แค่นี้นะแล้วเราก็เตรียมของ อ่าเตรียมของเสร็จ เดี๋ยวเราก็ไปลงกระทะกันนะคะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็ตั้งไฟเจียวกระเจียวเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียม แล้วก็เต้าหู้เห็ดหอมใส่ลงไปเลยลูก เออใส่ไปคั่ว นะลูกนะ เต้าหู้เห็ดหอมใส่ไปเลย เอาให้มันพอเหลืองๆนะลูก ไม่ต้องเอาให้สุกเยอะถ้าถ้ามันสุกเยอะแล้วเราเอามาผัดกับเส้นน้ำน้ำมันจะไม่เข้าในเต้าหู้ แล้วมันก็จะไม่อร่อย แต่มันจะแข็งแข็งสากๆถ้าเต้าหู้มันแห้งไปอะลูก เอาพอให้มันเหลืองเหลือง เหยาะเกลือไปหน่อยนะลูก ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ให้เต้าหู้มันแข็งตัวหน่อยนึง มันจะได้ไม่เละ คั่วให้เหลืองเลยนะลูกนะ ให้มันเหลือง นะ ทีนี้เนี่ย เต้าหู้อ่อนกับเห็ดหอมคั่วแล้ว ไม่ต้องเอานี่เยอะนะลูกไม่ต้องเอาสุกเยอะเอาพออ่อนๆเหลืองๆเหลืองๆอ่อนๆข้างในนิ่มหน่อยเดี๋ยวน้ำมันน้ำผัดมันจะซึมเข้าไปแล้วมันจะอร่อยมันไม่กระด้างนะลูก ทีนี้เรามาผัดผักต่อ แต่ถ้าคนชอบผักกรอบๆอ่ะใส่ผักทีหลังได้นะลูกผัดเส้นก่อน แต่นี่ป้า มันไม่ได้อ่ะมันต้อง ทำให้สุกต้องให้นี่ ถ้าทำไม่สุกไม่สุกไม่ได้เพราะว่ากินยากชอบแบบนี้ป้าชอบแบบนี้ ทีนี้เราปรุงรสเลย ปรุงรสไปเลยแล้วค่อยใส่เส้นทีหลัง แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะลูกเนาะ แต่สไตล์ใครสไตล์มันนะลูกเนาะอืม ชูรส อะไรที่เราจะใส่ใส่ไป ความเค็มนี่ใส่อย่าใส่เยอะนะลูกเดี๋ยวค่อยเติม น้ำตาลหน่อย ปรุง นี้เราใส่เส้น เส้น เส้นต้องแช่น้ำก่อนนะลูก แต่ถ้าเรากลัวมันจะผัดยากเราก็ตัดเส้นหน่อย ไม่งั้นเส้นมันยาวพลุงพลัง ไม่มีใครช่วยถือกล้องป้าถือกล้องเอง <laughs> มันยากเลย สีมันจืดแล้วลุงเนาะ เราก็ใส่สีซีอิ๊วดำไงลูก ซีอิ๊วหวาน เราใส่สีไป เนาะ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆ พักเครื่อง อ้าว เสร็จ เสร็จได้ที่แล้วสีก็สวยมาก นี่ป้าใส่ซีอิ๊วหวานไปนะลูก เอาสี ถ้าเราไม่ใส่มันจะสีมันจะจืด เสร็จปีนปรุงชิมรสปรุงถูกใจแล้วแล้วเราก็นี่ใส่นี่ที่คั่วไว้ เนี่ย แล้วเราก็คลุกๆนะลูกนะ คลุกๆเป็นว่าเสร็จ นะลูก แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวตักตักใส่จาน เดี๋ยวป้าตักใส่จานโชว์นะลูกเนาะ เอาล่ะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมลูก บางคนบอกว่าทำไมผักเยอะ อ๋อ ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ป้าชอบไง ชอบผัก ชอบเต้าหู้อะไร พืชตระกูลถั่วนี่ป้าชอบหมูไก่อะไรไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นานๆถึงจะกิน เพราะว่าไม่ค่อยชอบ ชอบแบบนี้ แต่กินสไตล์ป้านะลูก ต้องใส่พริกป่น บีบมะนาวอะไรเงี้ย มันจะอร่อยมาก แล้วแต่เนาะลูกเนาะ ฝากติดตามเพจด้วยนะลูก ทำเพจแรกไม่มีคนถือกล้องให้ อ่าไปแล้วนะจ๊ะ